มาดูกันครับว่าคุณมีสภาวะ narcissistic หรือภาวะหลงตัวเองกี่ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า ต้องได้รับการปฏิบัติอย่างดี คนอื่นต่ำกว่าฉันหมด ฉันสูงที่สุด ข้อ สอง ฉันต้องได้รับคำชมมากกว่าปกติ ถ้าน้อยกว่าที่ฉันต้องการ ฉันจะรู้สึกหงุดหงิดมาก ข้อ สาม ฉันไม่เห็นอกเห็นใจใครทั้งนั้นนะความรู้สึกฉันต้องมาที่หนึ่ง คนอื่นจะคิดยังไง คนอื่นจะรู้สึกยังไง ช่างหัวมัน ฉันไม่สน ข้อ สี่ ใช้คนอื่นเป็นบันได เพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น ให้ตัวเองดีขึ้น เด่นขึ้น โดยไม่มีใจเข้าใจเราครับ ทุกคนต้องทำเพื่อฉันเท่านั้น ฉันไม่ต้องทำเพื่อคนอื่น ข้อ ห้า รับแต่คำชมไม่รับคำวิจารณ์ ถ้าโดนวิจารณ์จะรู้สึกว่าโอ้เป็นเหยื่อ เจ็บปวดมาก ไม่ได้ ฉันเปราะบาง ฉันอ่อนแอ ฉันเป็นของฉันแบบเนี้ย จะทำไม ข้อ หก ชอบเปรียบเทียบ ใครเหนือกว่าเด่นกว่าไม่ได้ จะต้องชนะ จะต้องดีกว่า จะต้องเด่นกว่า จะต้องกดเขาให้ต่ำกว่าเรา เพื่อที่ตัวเองจะได้ดูสูงและดูดีกว่า ถ้าเป็นคะแนนหนึ่งถึงสิบ คุณประเมินตัวเองว่าอยู่ที่ระดับไหนครับ ลองเอาไปประเมินกับตัวเองหรือคนใกล้ตัวดูก็ได้นะครับ